สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับสำหรับ Tree of Savior Neverland นะครับผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับไปทำคอนเทนต์ในการเก็บเพชรขาวฟรีนั่นเองนะครับผมในแต่ละเมืองนะครับก็จะมีจุดที่เราเนี่ยสามารถฟาร์มเพชรขาวได้แบบฟรีๆและได้เยอะมากด้วยเหมือนกันครับแต่ละจุดนะครับผมจะพาเพื่อนไปดูแล้วว่าแต่ละจุดเนี่ยเป็นพิกัดไหนนะครับผมโอเคนะเพื่อนๆฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้ 3 ช่องทาง 1 จากเพจ Facebook ครับ 2 ก็คือ LINE แอด 3 ก็คือจากเว็บไซต์ เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100% ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองใครที่ชอบเล่นเกมใครที่ชอบปล่อยบอทจออย่าลืมครับวันนี้ผมมีของดีๆมาฝากกับ UgPhone ครับในการเล่นเกมที่ใครที่ชอบเล่นหลายจอครับใครที่ชอบปล่อยบอทเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตครับประหยัดแค่วันละ8บาทครับอย่าลืมครับใครที่สนใจ UgPhone ครับบริการโปรแกรมจำลองระบบข่าวครับบอท24ชั่วโมงไม่ต้องปิดจอครับและไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าเน็ตครับแค่วันละ8บาทเท่านั้นใครที่สนใจอย่าลืมสแกนโค้ดนี้ครับจะได้รับส่วนลดครับในราคา35บาทครับผมสำหรับตำแหน่งแรกครับผมก็คือตำแหน่งนี้เลยเอาล่ะครับเพื่อนๆเนี่ยพอขึ้นมานะครับเพื่อนๆสังเกตนะมันก็จะมีในส่วนของถุงเงินนะครับถุงเพชรตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆซูมเข้าไปนะตรงนี้แหละก็คือจุดฟาร์มเพชรของเรานะครับผม สำหรับพิกัดเมืองนะครับผมจะให้เพื่อนๆดูนะเพื่อนๆสังเกตตรงนี้ก็ได้นะครับผม179306นะครับวิ่งมาข้างบนเลยนะครับอันนี้คือจุดแรกวิธีการนะครับให้เราลงจากม้าก่อนแล้วก็กดโต้ตอบนะครับหลังจากนั้นมาที่รูปของคำว่าอธิษฐานนะครับตรงนี้นะให้เรานะครับหันหน้าเข้าหาเพชรอย่างนี้แล้วก็กดอธิษฐานครับ แล้วเรานะครับก็จะได้ในส่วนของเพชรมานั่นเองนะครับผมเห็นไหมโหได้เยอะนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ เหรียญของที่ระลึกด้วยนะครับตรงนี้เนาะสำหรับจุดที่2ครับให้เรานะครับเดินลงมาข้างล่างนะให้เราสังเกตที่แมปนะครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่แมปนี้นะอยู่ที่เมืองเดิมนะครับ ปึ๊บให้เราเดินลงมาครับ ปั๊บแล้วก็วิ่งเข้าไปในรูนะครับตรงตลาดนะตรงนี้นะครับผมแล้วมันก็จะมีประตูนะครับทางเข้าอยู่เห็นไหม ให้เรานะครับเข้าไปอย่างนี้ครับผมปึ๊บมันจะมีคำว่าเก็บนะครับแล้วก็ให้เรานะครับกดคำว่าเก็บตรงนี้ครับ ปั๊บนี่เรียบร้อยนะครับวันนี้ได้150นะถือว่าเยอะนะครับผมถ้าเราสังเกตพิกัดนะครับพิกัดเนี่ยที่จะอยู่นะครับก็คือ255แล้วก็256ครับ เอาละครับจุดต่อมาครับก็คืออยู่หน้าเชฟเลยนะครับผมอยู่ที่เมืองเดิมนะให้เราวิ่งมาหาเชฟตรงนี้นะครับพิกัดนะครับใครที่หาไม่เจอเนาะก็อยู่ที่ประมาณ271 282นะครับตรงนี้เนาะและให้เรานะครับวิ่งเข้าไปในรูอย่างนี้นะครับปึ๊บมันก็จะมีคำว่าเก็บเหมือนกันครับให้เรากดเก็บอย่างนี้นะครับผม ปึ๊บนี่ก็คือได้150ครับจุดต่อไปนะครับก็จะอยู่จุดตรงเรตติ้งนะครับผมนี่นะให้เราสังเกตดีๆครับ พิกัดนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ274 328นะครับพิกัดนี้เลยแล้วก็นะครับอันนี้เนี่ยก็คือให้เรานะครับลงจากรถก่อนนะครับและจากนั้นนะให้เรากดโต้ตอบนะครับแล้วก็กด warm นะครับเขาจะให้เราเนี่ยไปคุยกับ NPC เองเลยนะครับเห็นไหมเวลาเรากด warm ปุ๊บเขาจะคุยกับ NPC นะครับปึ้งเห็นไหมเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้100เพชรขาวครับอันนี้ถือว่าโอเคเนาะตั้งแต่เราเก็บมานี่ถือว่าได้เยอะมากนะครับต่อมานะครับผมจุดต่อมาก็คือนะครับให้เราเนี่ยสังเกตนะครับพิกัดตรงนี้เลยก็จะมี NPC ผมสีน้ำเงินนะครับ280 247นะครับให้เรานะครับกดลงจากรถก่อนแล้วก็กดรูปโต้ตอบนะครับจากนั้นนะให้เรากดทักทายนะครับผมนี่นะปึ๊บโบกมืองี้ครับผม แล้วจากนั้นนะครับ NPC เขาก็จะคุยกับเราเห็นไหมเขาก็จะมอบเพชรขาวให้กับเราครับจากนั้นครับให้เรานะครับผมเดินขึ้นไปข้างบนนะจุดเดินขึ้นไปข้างบนครับ แล้วก็เลยรถไฟมาแล้วจากนั้นครับมันก็จะมีกองเพชรอยู่อย่างนี้เห็นไหม ให้เราลงครับลงจากม้าครับปึ๊บและจุดตรงนี้ครับการที่เราเนี่ยจะได้เพชรนะครับมันมีเงื่อนไขอยู่เงื่อนไขหนึ่งครับก็คือเราต้องมีท่านะครับกวาดพื้นค่ากวาดพื้นเนี่ยอะไรครับให้เราเข้าไปที่โน้ตนะครับผมตรงนี้นะ achievement นะครับมันจะอยู่โน้ตผจญภัยนะครับให้เราติ๊กผจญภัยแบบนี้นะถ้าใครที่ไม่ค่อยแบบว่าทำโน้ตผจญภัยอ่ะมันจะไม่ค่อยมีนะครับสำหรับท่าทางตรงนี้นะครับผมให้เราเลื่อนลงมาอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคนนะก็คือว่าให้เราเนี่ยตามหานะครับเผ่าแมวนะ30 ตัวหรือกระป๋องในป่าแห่งป่านะครับผมตรงนี้นะผมยังไม่ทำนะครับให้เราไปทำนะครับผมโอเคผมจะพาเพื่อนไปดูนะครับสำหรับท่าเต้นนี้ปุ๊บให้เรานะครับกดไปแล้วก็กดวาร์ปที่ไหนก็ได้นะครับผม กดมาอย่างนี้ครับแล้วก็ป่าแห่งป่านะครับกดวาร์ปที่ไหนก็ได้นะครับผมโอเค จากนั้นนะครับให้เรานะครับเดินหาครับวิธีตามหาแมวนะครับก็คือให้เราเดินมาแบบนี้แหละครับใน map นะครับของเมืองป่าแห่งปราดนะครับผมเราก็จะเห็นแมวแบบนี้ครับให้เรากดคุยนะนี่เห็นไหมถ้าแมวเนี่ยจะเก็บอยู่ที่ประมาณ30ตัวนะครับผม30ตัวนะถ้าเราคุยเนาะให้เราดูตรงนี้ก็ได้นะครับผม quest นะครับมันก็จะเริ่มนับให้กับเรานะ30ตัวนะครับเห็นไหมผมเก็บได้2ตัวแล้วใน map แหละนะครับผมใน map แหละมันไม่ได้แบบว่ายากขนาดนั้นนะครับเนี่ยเห็นไหมเราเดินไปแล้วก็เจอแมวแบบนี้ครับแล้วก็กดพูดคุยกับแมวนะปึ๊บอย่างนี้ครับผมโอเค แล้วก็ แมวเนี่ยแบบประมาณว่าจะเอา quest ให้กับเรานะครับบางตัวก็จะเอา quest ให้กับเราทำนะอย่างนี้ครับผมเราก็ทำเนาะเจอแมวเราก็ทักทายนะครับปุ๊บอย่างนี้เห็นไหม แล้วก็ส่ง quest ให้กับแมวครับปุ๊บเรียบร้อยนี่ได้ของด้วยนะครับเราก็เดินไปนะครับนี่เห็นไหมข้างหน้าก็จะมีแมวอีกหนึ่งตัวนะครับเราก็คุยอย่างนี้ครับผมพยายามทำภาพแบบกว้างๆนะครับมันถึงจะเห็นตัวแมวเนาะ เพราะว่าเกมภาคนี้เนี่ยมันหมุนไม่ได้นะครับนี่เห็นไหมคือแมวแต่ละตัวเขาก็จะมีแบบว่า quest ให้กับเราทำด้วยนะครับเราก็อย่าลืมไปทำเนาะ ทั้งหมดนะครับมันก็จะมี30ตัวเนาะถ้าผมทำในคลิปนี้ให้กับเพื่อนดูทั้งหมดก็น่าจะเป็นคลิปที่ยาวมากๆนะครับก็พยายามเนาะทำตรงนี้เราก็จะได้ท่านะครับ ประมาณนี้นะครับผมโอเคครับทั้งหมดก็จะเป็นวิธีหานะครับสำหรับเพชรขาวเนาะสำหรับเมืองแรกนะครับและถ้ามีนะครับข้อมูลอะไรใหม่ๆนะครับถ้ามีอะไรที่แบบผมสามารถไปลอง test แล้วไปดูแล้วว่าเอ้ยมันสามารถหาแบบนี้ได้เดี๋ยวจะนำมาฝากให้กับเพื่อนๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ